โอเคนะครับ วันนี้นะครับเราจะมายิงคนกันนะครับ หรือยิงไก่นั่นเองนะครับ ไก่ที่อยู่ในรถคันนี้นะครับ เราจะมาดูกันว่าแต่ละคนจะไกลแค่ไหนครับ ไป <laughs> ติดเสาไฟครับคนที่หนึ่งผ่านไปนะครับ รู้สึกแม่งเก่านะครับ ขอยิงคืนแม่งที ช่างมันครับ มันเป็นเป้าหมายนี้เอ้ย จะมายิงใส่รถข้างหลังกันนะครับ เอ้ย ใครวะ เฮ้ย เราไปเลย เราจะเล็งเป้าหมายประมาณนั้นนะครับ แล้วเราก็จะลองดูเองนะครับ มานี่มานี่ โอ้ อ๋อ เอ้ย เดี๋ยวจับมันก่อน เฮ้ย หยุด นะครับ เราจะมายิงผมเอง ไปแล้ว ข้ามมาอีกฟากหนึ่งนะครับ นั่นก็เป็นความยินดีด้วยนะครับ นะครับ ตอนนี้นะครับ เราก็อยู่ตรงแม่น้ำนะครับ ในเมืองสติลอะไรสักอย่างนะครับ เราก็จะมายิงไก่ เอ้า เฮ้ย นั่นคนของเรานี่ว่ะ แล้วเข้าไปตอนไหนวะ แล้วเราจะเข้าไปเองบ้าง โอเค เอาไป เอา ไอ้เชี่ยนี่ขับไปไหนวะเนี่ย ไป เอาไปแล้วนะครับ ไปแล้วนะครับ ไปแล้วนะครับ ไอ้สัตว์